วัวเกิดโรคระบาดที่ร้อยเอ็ดตรบลเล็กๆแต่ท่านไม่ได้แก้ไขมีแต่หนังสือแจ้งว่าตามพระราชบัญญัติควบคุมโลกสัตว์ไม่ให้เคลื่อนย้ายแค่นั้นเองที่ท่านทำกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเชื้อระบาดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดไปทั้งภาคอีสานลามภาคเหนือไปทั่วประเทศเสียหายไปถึงสัตว์ที่อยู่ในป่าไม่ว่ากระทิงหรือวัวแดงป่วยไปหมดความเสียหายเกินหมื่นล้าน ตลาดทัดหัวควายปิดเป็นปีนายห้อยตกงานหมดเดือดร้อนหมดทุกอาชีพเพราะการบริหารที่ล้มเหลวที่ไม่ใส่ใจไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาไม่ทุ่มเทหลังจากนั้นข้าวที่ออกมาไร้ราคากิโลห้าหกบาทความจนแพ่ขยายทั่วทั้งแผ่นดินพืชผักต่างๆของพี่น้องที่ปลูกปีนี้ก็ขายไม่ได้ราคาตัดทิ้งแจกทิ้ง ประกาศข่าวเกดลือกิโลระบาดผมยังไม่เคยเห็นยังไม่พอเกิดโรคระบาดโรคหมูซ้ำก็คือโรคหมูที่ปกปิดกัน,นครับจงใจต้องก,กล่าวหาวรัฐบาลนี้จงใจร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงในการระบาดของโรคสุกรก่อนจะไปที่ไหนนะผมอยากให้ดูคลิปง่ายๆนะครับของชาวบ้านคนหนึ่งผมขอคลิปที่หนึ่งครับ เสียงไม่มีเสียงอไขอเสียง,ยงด้วยครับเรง,งคลิปที่หนึ่งนะครับ <c oughs> ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่เลี้ยงหมูร้องห่มร้องไห้ครับเขาบอกเขารู้ว่าตั้งแต่ปี6-2เนี่ย เกิดโรคระบาดมันหมดเสียสิ่งทุกอย่างไงทีศทางก็ต้องค่าชัยนี้ก็ไปแบงึงทังปากทองเข้ามาเนี้ยถนนใหญ่มาไายแมนน่ะเพราะมันไม่เลือกอะไรแล้วทำมาทั้งชีวิตมันก็หมดเท่านี้แหละ จินตนาจำจำรัดเกษตรกรชาวนาคนปรปฐมผูหยึดอาชีพเลี้ยงสุกรมากว่า50ปีกระทั่งการระบาดของโรคที่เธอเชื่อว่าเป็น ASF หรืออฮิวาแอฟริกาในสุกรราวปลายปี2562ถึงต้นปี2563ทําให้ต้องปิดฟาร์มสุกรขายที่ดินใช้หนี้กว่า4ล้านและสามีล้มป่วยด้วยอมัมพฤกษ์จากความเครียด6ซองนี้ระบาดทั้งเชียงใหม่เชียงรายก่อนไง แล้วถึงจะมาเริ่มมาหกาต้นปีเข้ามานคนบคุมมีมีหม้อที่ข่ายยาบริษัทยาคุมฟาร์มเนี้ยเขาก็จะบอกมาถึงตรงนั้นแล้วนะถึงตรงนี้แล้วนะเราวางป้าต้องฆ่าเชื้อต้องจุงมเท้าทำลกนกไม่ให้เข้าป้าก็คุมนกวันนี้คุมหมดเลยไม่ให้เข้าเออก็ระวังทุกอย่างรถเข้าออกก็ฉีดยาฆ่าเชือ้อเครื่องมาฉีดเครื่องนี้อย่างแรงคนกระจายเขยนปากปากทางมันก็ไม่อยู่พอพูดไม่ยู่ปุ๊บเรารู้แล้วเป็นโรคนี้มาแล้วถึงแล้ว พอท่งมันก็ตายครั้งแรกคือแรกตายตัวแรกพอคือที่ต,ต้องตายซ่องคือที่ตามตายซามใช่แล้วพอตายตัวจะม่วง,ม,วง,ม,วง,ม,วงม่วงเหมือนเหมือนเพิร์ดเหมือนโรคเพิร์ดหูม่วง,วม,วงวม่วงตามตัวตามจุดคือม่วงนี่แล้วจะไายไม่ได้แล้วุณต้องทิ้งให้ป่าเราเราก็ต้องรีบทยอยไขย้ใยเดแต่นี้ถูกแพงเราก็ต้องรีบทยอยออกปัจจุบันฟาร์มของจินตนาปิดร้างมานานกว่าสองปีรวมถึงฟาร์มสุกรอื่นๆในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนคนปรปฐมที่ทยอยปิดจนหมดอำเภอ แม้ว่าทั้งตนเองและเพื่อนเกษตรกรอยากกลับมาเลี้ยงสุกรอีกครั้งแต่ทว่าความกังวลเรื่องโรคระบาดยังไม่หมดไปโอ้โหมันก็เจ็บปวดสิโอ้โหขับมาข้อมูลน้ำตาไหลอะตาพยายามพูดสงสารลูกเล็กๆก็ตายมันมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างออทีทางก็ต้องข่าใช้นี้ก็ไป แบงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยตราทะนนใหญ่มาลายแมนนะเพราะมันไม่เลือกอะไรแล้วทำมาทั้งชีวิตมุณก็หมดเท่านี้แหละขณะที่เมื่อวันที่11ม,รมกราคม2565 <c oughs> กรมปศุสัตว์เปร้ระบุว่ามีการสุ่มตรวจสุกรทั้งหมดชาวบ้านเกษตรกรหมดตัวนี่ท่วมหัวหถูกฟ้องยังดีนะครับป้าจินานาใน มีที่ที่จะขายได้แต่เกษตรกรอีกเกือบสองแสนลายไม่มีอะไรจะขายนะครับหมดเนื้อหมดตัวตุกฟ้องล้มละลายเรื่องเรสารเยอะแยะไปหมดมีคนมาร้องกับพวกผมเนี่ยครับแต่ละคนก็ได้ยินมาหมดว่ามันเป็นความเจ็บช้ำจากการที่ท่านรวมหัวจงใจปกปิดจนกระทั่งทำให้เกิดโรคระบาด ความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนน้ำตาของเกษตรกร,ร,กรที่เกิดขึ้นทั้งแผ่นดินแต่ละคนสสกลับไปบ้านก็ได้ยินคนมาเล่าในพักตลอดว่าตายแล้วแย่แล้วบทอาชีพเกษตรกร,ร,กรไม่น้อยนะครับไม่ใช่เหมือนท่านลัฐมตีมาตอบเมื่อกี้ว่ามีแค่แปดห0ื่นตัวไม่จริงแปด0มื่นลายนะครับเกษตรกรสองแสนหนึ่งมื่นกว่าลายวันนี้ ประมาณสองแสนลายที่ล้มหายตายจากแต่ลายใหญ่เจ้าสัวพงอาจขึ้นสร้างกำไรอย่างมหาศาลที่จริงโลกนี้มันเกิดตั้งแต่ปีหกหนึ่งระบาดหนักในประเทศจีนคนเลี้ยงหมูเขาทราบครับเขารู้กันหมดครับเขาพูดกันทั่วไปผมก็ได้ยินจากชาวบ้านบอกว่าโรค ASF มาแล้วไอหิวาอฟกามาแล้วปีในปีหกสอง ในต้นเดือนกันยาหกสองนั้นแม่น้ำลวกนะครับที่จังแสนในประเทศเพื่อนบ้านทิ้งหมูลงมานะครับลอยเต็มแม่น้ำวันนั้นท่านประพัดก็ไปกรมปรวัติก็ไปดูรู้ว่าเป็นโรคอะไรก็พูดก,กันทั่วครับไอวาอฟริกาปลายเดือนธันวากันยานะครับระบาดมาที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหมูตายแย่แย่ครับ รสมีหนึ่งกิโลหมูตายเป็นพันตัวฟาร์มหมูต่างๆเดือดร้อนหมดผมเองใกล้เชียงรายครับพะเยาชาวบ้านก็มาเล่าทั้งน้ำตาว่าหมูเขาตายเขาเดือดร้อนก็ฟังข่าวตลอดว่ามันเป็นอะไรกันแน่เอา้าผมก็มารู้ว่าเอา้าในปีหกสองเนี่ยครับสสพักผมเนี่ยท่านกฤษดาตันเตอรทิศหนองคายก็บอกอีสานก็ระบาดเยอะจะทำยังไงดี ก็เลยทําหนังสือนะถึงประธานนะครับก็มาขอเป็นกระทู้ถามแต่ท่านตอบในราชกิจจาถ้าตอบดีมากครับท่านรับดีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยผมท่านกิจจาก็ไปรายงานพักว่าเขาตอบมาแล้วตอบมาดีมากท่านตอบมาว่าจัดให้เป็นวาระแห่งชาติโอ้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสสว่าพรรผมก็เบาใจครับอย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาโรคระบาดล้ จัดเตรียมแผนความพร้อมเฝ้าระวังควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกรที่สองยกระดับแผนเตรียมพร้อมเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกรข้อที่สามจัดตั้งวอลุ่มทั้งส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนมาตรการมีอธิบดีกรมสัตร์เป็นประธานภูมิภาคให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานตอนรับตีมาแล้วครับรีบขึ้นมาครับซ้อมรับมืออหิวาแอฟริกาสุกรทั้งประเทศ เตรียมความพร้อมห้องปฏิบัติการวินิจฉัยร่วมมือกับองค์กรสุขภาพสัตว์ OIE และองค์การ FAO ของสหประชาชาติท่านบอกมาตรการนี้ผมเบาใจครับท่านบอกตรงเอ็กซเรย์ข้อประตูบ้านเฝ้าระวังขึ้นทะเบียนประเมินความเสี่ยงด้วยแอปพลิเคชันสมาร์ทพลัดโอทันสมัยมากครับรู้เร็วควบคุมเร็วสงบเร็วท่านบอกอย่างนี้ครับ สสพักผมได้เอกสารมาก็ไปที่บายในพักไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลเขาเตรียมพร้อมเนี่ยระบบเนี้ยไม่มีระบาดหรอกแก้ไขได้เป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านครับท่านประชุมกันกี่ครั้งเป็นวาระแห่งชาติท่านทําอะไรไปบ้างผมก็อยากดูวาระการประชุมว่าท่านประชุมกันกี่ครั้งผมทราบมาเนี่ยท่านประชุมกันไม่กี่ครั้งแต่ทุกครั้งที่จะประชุมนะท่านเบิกเงินทั้งนั้นนะครับ ท่านเตรียมเงินจะเบิกเงินน,นะฮะจะใช้งบประมาณทั้งนั้นแหละครับในวาระแห่งชาติเนี่ยวันที่5เมษายน62ท่านอธิรัฐบุตรีคนก่อนเสนอวันที่9เมษายน62ครมอมีบัติเห็นชอบรับมือเป็นวาระแห่งชาติทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านรู้ไหมครับท่านเบิกเกินวันที่9เมษายนเนี่ย53ล้าน24มีานา63 ห้าล้านสองกุมภาสองร้อยเล้านหกกรกฎาาร้อล้านท่านเบิกเงินไป9ก้ล้านบาทสี่ครั้งนะครับแต่ทุกครั้งเนี่ยท่านบอกในนั้นนะครับว่ามันเป็นอหิวา์อฟริกาเพื่อป้องกันแต่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยมาบอกผมท่านอธิบุรีมาบอกตลอดว่าเป็นโรคเพลิดท่านบอกอย่างนี้ครับ ก็ท่านบอกไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ท่านไปเบิกเงินหลวงเนี่ยเบิก้าประมาณแผ่นดินท่านบอกเพื่อป้องก,กันโรคอยิวาแอฟริกาท่านทําไมไม่บอกว่าท่านเบิกเงินไปใช้ในการแก้ไขปัญหาโรคเพลสท่านทาไมไม่พูดความจริงท่านไม่ได้โกหกแต่พวกผมไม่ได้โกหกแต่ประชาชนคนในชาตินี้ท่านโกหกไปถึง FAO ท่านโกหกไปถึงองค์กรควบคุมโรคระบาดสัตว์ ท่านโกโหกครับแล้วมันจะทําให้ประเทศชาติเราเสียหายขนาดไหนผมเองนะครับก็ดูหนังสือข้อมูลจากกรมบริษัทครับท่านบอกว่าสาเหตุแอฟริกาสุกรที่มันระบาดและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นความล้มเหลวท่านอ้างถึงประเทศจีลลน,นล้มเหลวเวียดนามล้มเหลวลาวล้มเหลวกัมพูชาล้มเหลวเพราะกอกกันไม่ดีส,สองไม่ทราบว่าหมูติดเชื้อสาม เร่งขายหมูที่ไม่รู้ว่าหมูป่วยสี่ท่านบอกว่าปกปิดข้อมูลขค้อเจริงนะั่นจะทําให้การป้องกันโรคนี้ร่มเหลยวจะทําให้เกิดปัญหากับการแก้ไขปัญหาโรคนี้ก็หนังสือจากกรมบริษัทที่ท่านบอกว่าแม้แต่เลือดหมูหยดเดียวจะทําให้หมูมันตายทั้งเราทั้งคอกทั้งฟาร์มไม่เหลือก็ท่านบอกอย่างนี้ตลอดแล้วก็สิ่งสําคัญนะครับผมอยากให้ท่านฟังว่าใครเป็นคนปิดบังบ้าง ขอคลิปที่สองครับประเทศไทยเป็นประเทศเดียวครับที่ปฏิเสธการคงอยู่ยของโรค,คร,ระบาด A S F ภายในประเทศไทยมาโดยตลอดรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายข้าราชการเองปฏิเสธว่าไม่มีไม่เคยไม่เห็นผลแลบ,บบอกว่าไม่พบอฮิววาแอฟริกา ไปพบ PRS นี่แหละครับคือเราไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับคือรายงานมาอย่างนี้โรคในสุกรที่ตายมากมายมีด้วยกัน3โรค 1. ASF อัฟริกันส PRS ระบบสืบพันธุ์และระบบหายใจ 3. CSF อหิวาสุกรดังนั้นโรคเนี้ย อย่างที่ท่านพูดถูกมันทำลายระบบการเลี้ยงหมูลายเล็กลายน้อยหมดตัวเหลือแต่ลายใหญ่ทุกเพราะเขามีเงินเขาสามารถจะดูแลได้นี่ไงครับท่านมาตอบในสภานี่ไงครับเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนเองท่านรัฐมนตรีมาตอบเองว่าไม่ใช่ไม่ใช่ออฟริกาสุกรเป็นโรคเพริร์กับโรคเพิร์นี่ใครก็รู้ครับ คนเลี้ยงหมูคุณยายจินตนาเมื่อกี้ก็ทราบว่ามันไม่ใช่มันเป็นไิวแาอาฟริกาคนทั้งประเทศรู้ครับใครก็รู้หมดคนเลี้ยงหมูทุกคนรู้ตั้งแต่ระบาดมาแล้วเนี่ยสาประเทศเขายอมรับว่าเป็นโรคไิวแาอาฟริกาแต่ถ้านลำตีก็บอกเพิร์มันยังไงกันแน่เนี่ยเพิร์ตเนี่ยคำว่าเพิร์เนี่ยครับท่านรู้ไหมครับมันมีวัคซีนป้องกันมันมียารักษา ถ้ามันมีวัคซีนป้องกันแลว้วยารักษาทําไมต้องไปทําลายหมูเขาทั้งประเทศครับท่านฆ่าหมูเขานะครับจ่ายไปเจ็ดสิบห้าจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างหลอกลวงว่าจะจ่ายค่ากบฝังท่านกบฝังเนี่ยมันไม่ถูกวิธีด้วยซ้ําไปนะครับผมก็เห็นคลิปที่ท่านไปถ่ายไม่อยากเอามาเผยแพร่ไม่ได้ฆ่าเชื้อด้วยซ้ําไปในการที่ท่านใช้เงินเนี่ยงบประมาณหลายครั้งหลายหนมีครัง้งหนึ่งท่านไปซื้อ เพื่อทำลายซากหมูหรือรถเผาหมูอะไปเผาที่ไหนบ้างครับฝังหมดรถเเราไปไว้ที่ไหนสามคันครับว่าคันละสามสี่สิบล้านเผาหมูตัวหนึ่งใช้น้ำมันห้าสิบริตต้นทุนไม่มากมายมหาศาลเนี่ยถ้าเราอะไรมาคิดเงินทองประเทศนี้แทบไม่มีอยู่แล้วเห็นนายกมาบ่นเนงบประมาณไม่มีบ่นแล้วบ่นอีกก็ท่านใช้เงินกันอย่างนี้ครับอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ซื้อแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้ท่านไปเผาหมูที่ไหนบ้างครับ<น>เดี๋ยวท่านตอบผมหน่อยนะท่านรัฐมนตรีท่านมาเนี่ยที่รองอธิบดีก็อยู่ท่านดูคลิปที่สามครับขอคลิปที่สามรองอธิบดีชี้แจงให้ชัดเจนเลยครับก็ที่ผ่านมานะครับองคศศ์การนี่เรื่องโรคระบาดเราเรามีวามเฝ้าระวังหรือเข้มงวดมาโดยตลอดนะครับเราก็ได้ร่วมมือกับทางสมาคมผู้เชี่ยวชารแห่งชาติ เราทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยในการป้องกันโรคมาโดยตลอดนะครับจากที่มีปรากฏสื่อในสื่อมวลชนต่างๆนะครับว่ามีโรคไอว่าแอฟกานสกอ์เนี่ยจริงๆกรมศาก็ได้ตรวจสอบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับหากว่าเราดำเนินการครบถ้วนแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะครับเราจะรายงานให้สื่อมวลชนทราบตามความจริงทุกอย่างนะเราจะไม่มีการปกปิดก็คือโรคทั่วไปนที่ผมบอกอย่างเช่นโรคพีไอเอสอะไรมันมีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วแต่เอฟเอนีที่ที่เรา ดับขโมลเนี่ยยับบอกว่าไม่มีท่านรองพิบดีไปกับรัฐมนตรีนะครับท่านประภัท์นี่ท่านรวดเร็วทันใจนะครับคิดไวไปไวโผล่ไปที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่เอาท่านรองพิบดีไปยืนคุยกับชาวบ้านเลยตอบเลยบอกไม่มีโรคนี้ไม่มีไม่เคยเห็นไม่เคยพบหมูตายไปทั้งประเทศนะครับเหลือแต่ลายใหญ่ๆเท่านั้นที่รอดในระบบ Security ที่ดี Bio Security ที่ดีนะั้นหมูลอดฟาร์มชาวบ้านตายหมดครับท่านเรื่องมันมาแดงเมื่อปี6-3ปีนั้นเป็นปีทองนีครับพวกท่านดีใจรัฐบาลดีใจขายหมูออกไปได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ถึง340เปอร์เซ็นต์ของจำนวนส่งหมูเป็น2 0,000กว่าล้านซ้นส่วนหมูอีกประมาณ2 0 0 0 0กว่าล้านแล้วก็หลายชนิดเกี่ยวกับกรุงเชียงเลืกผลิตพันหมูทั้งหลายอีกหลายหมื่นล้านครับ ปีหนึ่งรายรายได้เข้าประเทศเป็นสามแสนเป็นหลักแสนล้านผมเข้าใจครับเข้าใจว่าท่านบ้องปันเพื่อให้บริษัทใหญ่มันขายได้ครับถ้าบอกเป็นเอเบสเราจะส่งออกไม่ได้ท่านเก่งตรงนี้ครับท่านเก่งตรงนี้ท่านเลยไม่บอกข้อเท็จจริงพอไม่บอกข้อเท็จจริงปัญหาก็เกิดขึ้นครับชาวบ้านฟังท่านบอกว่าเป็นเพิร์ทพอหมูตายก็เข้าใจเป็นเพิร์ทไปซื้อแม่หมูมาใหม่ แปเอาลูกหมูมาลงในฟาร์มอีกอยู่ได้สองสามอาทิตย์ตายอีกครับเดี๋ยวบางคนโทรมาหาผมเมื่อวานว่าเสียหายรอบสองนี่สี่แสนบาทเพราะเชื่อท่านไงท่านบินไปเชียงใหม่ท่านดีใจท่านบอกโอ้เดี๋ยวเอาเงินมาให้อีกอาราฐบาลเตรียมไว้อีกหลายร้อยล้านกู้ท่านเขาแนะนํนาให้ชาวบ้านกู้ครับชาวบ้านเขาก็รู้กู้กู้กู้เขาไม่ได้แบบเป็นรัฐบาลที่ชอบกู้เงินเขาไม่อยากกู้แล้วครับกู้แล้วไปเลี้ยงหมูหมูตายแล้วทําไงครับ เป็นนี่ซ้ำนี้ซ้อนแล้วก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะค้ำประกันเงินกู้ให้เขาเหรอท่านจะให้เขาล้มละลายสองครั้งสามครั้งอย่างนั้นเลยเหรอครับอันนี้คือปัญหาผมถึงบอกว่าพวกท่านเนี่ยรู้รู้กันหมดครับเพราะรู้ว่าขายหมูดีขายหมูออกไปได้ส่งออกได้ทั้งหมูเป็นหมูซีกและชิ้นส่วนหมูทั้งหลายท่านขายได้ครับใครได้นะครับประโยชน์เรื่องนี้ มันปกปิดแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้นะครับการปกปิดการปกปิดนั้นผู้บริโภคแบกค่าใช้จ่ายนะครับในด,ด้านอาหารโปรตีนพอหมูขึ้นอย่างอื่นขึ้นตามหมดทุกอย่างแต่คนเลี้ยงหมูเจ๊งครับรัฐบาลนี้ทำลายประเทศและเกษตรกรไทยย่อให้ยับที่สุดในประ,ประวัติศาสตร์ที่ผมเกิดเป็นคนมาเนี่ยครับเท่าที่เคยเห็นเป้าหมายท่านเคยพูดนะครับนายกบอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารของโลก มันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วท่านนายกประยุทธ์ท่านมาก็ดีครับฟังหน่อยครับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะท่านไปปกปิดเรื่องนี้นะครับโกหกไปทั้งทวีปเอเชียโกหกไปหลายๆห,หน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องโรคระบาดก,การโกหกเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านนายกรู้เห็นเป็นใจไหมผมสงสัยท่านน่ะเพราะท่านนั่งมาเป็นหัวโต้เนี่ยเป็นนายกเลิมตรีพอรมอ,อนุมัตงินอนุวัตเงินไปสี่ครั้งเก้าร้อยกว่าล้าน บอกว่าเป็นไอวาแอฟริกาท่านทำไมไม่บอกไปเอาไปแก้ไขโรคเพิร์สล่ะครับที่ท่านว่ามันระบาดนทำไมต้องโกหกประชาชนทำไมต้องประกโกหกคนทั้งโลกท่านเชื่อไหมครับอาทิย์บดดีเคยให้สัมภาษณ์นี่บอกว่าผมผมได้สิบนาทีครับท่านประธานครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าบอกความจริงไปว่าเป็นโรคไอวาแอฟริกา เราจะส่งออกหมูไม่ได้ถึงปี73มันจริงเหรอครับอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านถึงได้ปกปิดถ้าวันนั้นท่านบอกความจริงเกษตรกรที่รู้ว่าโรคนี้มันระบาดมาแล้วเหมือนกับทุกทุกคนที่ทราบถ้ารัฐบาลนี่พูดความจริงกับประชาชนมันจะเป็นอะไรครับเขาจะได้เตรียมตัวไม่ให้คนอื่นเข้ามาในฟาร์มหมูตัวเอง การที่เอารถมาจับหมูก็้องไปจอดข้างนอกไม่ให้เข้ามาเพราะมันจะติดเชื้อคนที่เลี้ยงหมูวันนี้ฟาร์มเปิดที่เขาลอดก็มีนะครับคนเลี้ยงหมูไม่ออกไปไหนขากลับเข้ามาต้องฆ่าเชื้อทั้งคนและอุปกรณ์ทั้งหมดฟาร์มหมูเขาก็ลอดแต่ท่าน,บอ,น,นาาาบ,อบอกเป็นเพิดเพิดเพิดแม้แต่ในสภาตั้งตีเขามาบอกเป็นเพิดผมก็ไม่เข้าใจจนกระทั่งวันที่เจ็ธันวานะครับในขณะตอนนั้นอ่ะก่อนวันที่7จ็ธันวาเนี่ย พวกผมก็ออกมาพูดนะครับสื่อก็สัมภาษณ์ปรกากฏตก,กองกาบขอบคุณสื่อมวลชนทั้งประเทศไปดูฟาร์มหมูเห็นหมดนะครับฟาร์มเฮยน,นั้นใหญ่น,นี้จังหวัดนั้นจังหวันี้ป่วยเป็นโรคทั้งที่ฝังที่ใส่โอ่งเก็บน้ำไว้ก็มีทิ้งระเกะอากาศเขาก็บอกเป็นเอเบสบดมาในสภาท่านก็ยังตอบว่าเป็นเพิ์ดจนกระทั่งภาคีเครือข่ายสัตวแพทย์14มหาวิาลยเขาลง ลงนามร่วมกันครับทนไม่ได้ทําหนังสือถึงอธิบดีกรมวัรศาสตร์สื่อมวลชนไปจี้ถามท่านท่านบอกผมยังไม่ได้รับหนังสือครับเอกสารไปไหนไม่รู้เขาก็บอกนี่มีเลขรับเลขส่งถ้านก็บอกจะตั้งกรรมาการสอบสวนตอนนี้สอบสวนไดหนังสือหายผมยังสงสัยครับด้านนอกจากนั้นยังมีหนังสือจากเกษตรกร,กรโดยเฉพาะ สหกรณ์ชาวสาหกรณ์จังหวัดชนบุรีทําหนังสือกราบเบียนท่านนายกรัฐมนตรีกราบเบียนท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยอธิบดีสี่ฉบับครับอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านดูท่านนายกได้รับไหมแสดงว่าหนังสือพวกนี้เวลาส่งหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยขบวนการหมูเนี่ยมันมีคนมีอํานาจมากนะครับมีผลประโยชน์มากมายยังไงครับหนังสือมันถึงหายหมดอะท่านถึงไม่ไรับ ท่านถึงไม่รู้สุดท้ายสื่อจี้มากมากสัมภาษณ์เนี่ยต้องข่าวุณนถ้าถ้าไม่มาช่วยมาจี้ผมตอนนั้นก็ไม่ไหวพักเพื่อไทยลบจะไม่ไหวนะครับเพราะทั้งอาทิตย์ปฏิททั้งรับจีตอบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม,ใชไม่มีสุดท้ายสื่อมวลชนลงไปหลายหลที่เนี่ยออกทุกช่องทุกข่าวทุกรายการทั้งหนังสือพิมพ์ทุกอย่างฉเฉลยมาหมดว่าเป็นโรคอวาแอฟริกาโดนกดดันดักอาทิตย์ปดีถึงอ้อมแอม สั่งให้คนไปตรวจตัวไหนครับไม่ได้ตรวจฟ้าหมูไปตรวจที่โรงฆ่าสัตว์สองสามร้อยตัวอย่างบอกเจอตัวอย่างหนึ่งเงียบเงียบนิดเดียวเป็นไงครับสุดท้ายมายอมรับว่าหนึ่งตัวอย่างเอาพออยู่ได้ไปอีกสิบกว่าวันบอกระบาดไป18จังหวัดแล้วมันไปไวขนาดนั้นนะครับท่านรายงานกันมาโดยตลอดผมเห็นรายงานของ ทุกที่นะครับรายงานที่หมูตายเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นโรคเพิร์ม,มาตลอดพอเอเตัวแรกเกิดขึ้นถ้าไปดูสิหนังสือของกงรมปศุสัตว์มีไม่รายงานเรื่องเพิร์อีกไม่มีละมันหายไปได้ยังไงพอ a อเมาเพิร์หายก็แสดงว่าข้อที่จริงมันมีท่านพวกท่านก็ภูมิใจรักหนาเดี๋ยวนี้หมูลงท่านรู้ไหมช่วงปีหกสามเนี่ยหมูขายดีพอปีหกสี่หมูเป็นโรค ทั้งเป็นโรคไม่เป็นโรคเพรารู้ว่าโรคระบาดฆ่าหมูแช่ห้องเย็นไว้ไงครับแต่ท่านไม่รู้นี่สุดท้ายในได้ขับเขาใช่ไหมเขาบอกไปดูที่หมูมีหลายแสนกิโลผมบอกไม่ใช่มันหลายล้านเจอเท่าไหร่ยี่ห้าล้านกิโลเขาไม่รู้่มีทั้งหมูที่เป็นโรคและไม่เป็นโรคนะครับยี่ห้าล้านกิโลน่ะความจริงมันมีมากกว่านั้นอีกในห้องเย็นที่เก็บพืชผักผล,ลไม้นเนี่ยกรมประสวทบอกในเอกสารผมฟังท่านน่ะ บอกว่าถ้าแช่้อกแช่แข็งเนี่ยอยู่ได้พันวันอยู่ได้พัน 1, วันนะครับสามปีกว่านะถ้าอยู่ในตู้เย็นเ,นยเฉยเนี่ยอยู่ได้ประมาณสามร้อยวันเนี่ยครับท่านก็บอกอย่างนี้แต่ไปไว้ในห้องเย็นแถวนั้นนะผมถามว่าวันนี้ท่านเข้าไปตรวจห้องเย็นท่านตรวจซากหมูไหมมีไหมเอฟเอสเอาหมูไปขายทั่วประเทศไอหมูชายแดนตายหมด จังหวัดเล็กๆน้อยตายหมดต่างจังหวัดตายส่งหมูออกไปเนี่ยไม่ได้ตรวจโรคถ้าตรวจโรคมันไม่ระบาดอย่างนี้บางฟาร์มเขาบอกผมว่าท่านนายกฟังนะตายจนฆ่าไม่ทันทําไงเอาไปบดให้ปลาปลาดุกกินปลาดุกกินปลาติดโรคอ่ะคนเอาปลาดุกไปกินก็ติดโรคอีกระบาดไปทั่วนปปเนี่ยปกปิดจะทําให้โรคระบาดนี่ท่านรับผิดชอบกันยังไงบ้างเนี่ยมันไม่ได้เสียหายแค่ หลักแสนล้านนะครับในกรมบริษัทประเมินไว้ว่าแสนห้าหมื่นล้านถ้าโลกนี้ระบาดแต่ในความเป็นจริงหลังจากโรกนี้ระบาดแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยที่ปิดตัวไปเนี่ยมันมากกว่านั้นท่านคิดดูนะครับถ้าเสียหายไปสองแสนฟาร์มกระดาษเล็กครอบครัวหนึ่งมีห้าคนคนตกงานเป็นล้านเพราะความปกปิดนี่แหละครับทําไมท่านต้องปกปิดมันมีอะไรกันรอครับต้องปกปิดอ่ะ สาบานได้ไหมว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นโรคไอวาอฟริกากล้าสาบานกันไหมไปวัดพระแก้วกันไหมโกหกหลอกลวงปกปิดซ่อนเลนเพื่อประโยชน์ของใครใครได้ตังค์บ้างพูดนี่มันพูดได้นี่นะครับเขาเรียกว่าการทุจริตทางนโยบายรู้เห็นเป็นใจปิดบังซ่อนเลนจงใจผมยังสงสัยว่าทำผิดกฎหมายไหมเนี่ย ท่านบอกเป็นเพิดเป็นเพิดเป็นเพิชดทุกวิธาธานาทีแต่ท่านเบิกเงินในนามของอวาแอฟริกามันเข้า157่ง้าเไหมเนี่ยรักกฎหมายฟังเลยได้ดูได้ดูได้ทำอะไรกันเนี่ยมันน่าเศร้าใจนะครับถ้าผู้บริหารประเทศพวกนี้ไม่พูดความจริงผมไม่แน่ใจผมก็ว่านายกไม่ได้ไปยุ่งเงินหมูเนี่ยมันน้อยเกินไปอะ่ะไม่เท่าไหร่แต่ใครได้เีผมไม่รู้ผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมบอกให้ฟัง ท่านไปตรวจสอบมันเองนะครับท่านนายกท่านอยู่ที่นี่ท่านฟังนะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมไปท่านเนี่ยผมจะสั่งให้ตรวจสอบฟาร์มหมูต่างๆทั่วประเทศโดยให้อาจารย์มหาวิทยาลัยที่สอนด้านสารพทย์ไปตรวจสอบขุดซากหมูว่ามันจริงหรือมันเท็จทำน,นีครับท่านตรวจสอบเนี่ยถ้าท่านตรวจสอบให้เนี่ยท่านทำจริงจังเนี่ยเอาจริงกัาจังหาคนผิดมาลงโทษเนี่ยต่อไปผมจะเป็นองค์ประชุมให้ท่านนะ พราะท่านทำจริงจังอ่ะผมีะยกมือให้ท่านด้วยนะถ้าใครอภิปรายไม่รังใจท่านหนึ่งท่านหนึ่งอ่ะท่านต้องทำตรวจสอบสิใครมันโกหกท่านหลอกท่านให้นั่งหัวโต๊ะระเบิกเงินออกไปใครมันได้ประโยชน์สอบสวนสิครับเอาจริงเอาจังบักกี้ท่านก็ผมก็ดีใจท่านบอกว่าท่านไม่ชอบการทุจริตผมก็ฟังมาหลายคนก็ท่านทำอย่างนั้นจริงๆท่านซื่อสัตว์แต่คนอื่นผมไม่รู้ เขาเล่าไว้อย่างนั้นท่านก็ตั้งกรรมการแค่ท่านสั่งให้ตรวจสอบเอาภาคีสิบสี่าคีครับตรวจสอบภายในเจ็ดวันท่านรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดกับประเทศนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการจงใจร่วมกันปกปิดโรคระบาดปกปิดยังไม่พอหลอกไปว่าเป็นโรคอื่นอีกผมไม่เข้าใจจริงๆมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้อย่างไรในสภางนี้ในรัฐบาลน,นี้ในประเทศนี้ ผมก็เหนื่อยกับท่านนะเห็นปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างท่านนายกสงสารท่านอยู่ครับมูก็จะมากัดท่านอีกเนี่ยครับผมเนี่ยไ,ไอพี่ตายวันนี้มันลงมติไม่ได้อะก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับท่านไปช่วยผมลงมติวันเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับครับขอบคุณนะครับท่านนายก